กรมชลประทานเจ้าเร่งสำรวจออกแบบประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่าเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเจ้าวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาตำบลบ้านแหลงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้านายพิเชษฐ์รัตนประสาทกุล ผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรมกรมชลประทานพร้อมกับคณะก็ได้นำสื่อมวลชนเจ้าลงพื้นที่ไปติดตามความก้าวหน้างานจ้างสำรวจออกแบบโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า นายพิเชษฐ์รัตนประสาทกุลผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรมกรมชลประทานเปิ้นก็บอกกันนะเจ้าว่าลุ่มน้ำวังตอนลุ่มเนี่ย โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเถินส่วนใหญ่ทำการเกษตรแบบอาศัยน้ำฝนเป็นหลักในฤดูแล้งจะประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำใจเพื่อการอุปโภคบริโภคและการทำการเกษตรแม้ว่าจะมีการก่อสร้างฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำวังตีบริเวณหมู่สี่ตำบลร่อมแรดแต่ก็บ่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ใจประโยชน์ได้อย่างเพียงพอต่อมาในปีสองพันหก ใน
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสำนักงานเทศบาลเมืองร่อมแรดก็ได้มีหนังสือร้องขอให้กรมชลประทานเนี่ยช่วยแก้ปัญหาในเรื่องการขาดแคลนน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เจ้า
ครับ อืม ทีนี้มีเสียงสัมภาษณ์นะครับของผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรมกรมชลประทานเนาะนะครับเปิ้นก็จะได้จี้ให้หันนะครับว่าโครงการนี้เป็นจะได้ไปฟังเสียงกันครับ
เจ้า
ตัวปตลแม่น้ำวังบ้านเหล่า ตำแหน่งของเขาอยู่ที่เถินนะครับ ที่ลำปางนะครับ กั้นแม่น้ำวังนะครับ ที่ หมู่เจ็ดนะครับแล้วก็มีหมู่ห้าด้วยนะครับหมู่เจ็ดที่เถินบุรีอำเภอเถินนะครับแล้วหมู่ห้าที่ตำบลล้อมแรดอำเภอเถินนะครับเป็นปตลขนาด สิบคูณเก้าเมตรนะครับขนาดบานนะครับจำนวนแปดบานก็บริหารจัดการน้ำนะครับกรมชลประทานน่ะ จะดำเนินการ เมื่อแล้วเสร็จในเรื่องการสำรวจออกแบบเราจะเสนอคอรอมอเพื่อขออนุมัติ งบประมาณภายในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ
ในส่วนของการออกแบบเองนะครับ ก็มีการใส่อัตลักษณ์นะครับของท้องถิ่นเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชาม ไก่นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวลำปางนะครับ แล้วก็ตัวแรดนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสัตว์ที่อาจจะมีปรากฏอยู่ในอำเภอบริเวณเหล่านี้นะครับครับผม
ตัวน้ำปริมาณน้ำต่างๆที่ผ่านผมว่ามีเพียงพอในการบริหารจัดการน้ำในแต่ละปี ซึ่งสามารถสนับสนุนได้แต่แต่แต่นะครับแต่ด้วยระยะทางเองจากจากเขื่อนกิ่วลมไปถึงตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นลอสที่มันเกิดขึ้นเราเคยปล่อยน้ำประมาณห้าสิบคิวใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบเดือนเหมือนกันกว่าจะถึงอำเภอเถินเพราะฉะนั้น ณ ปัจจุบันนี้เองมันจะมีแม่บ้านรายทางมีฝายต่างๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน้ำที่จะไปถึงอาจจะช้าหน่อยแล้วล้อที่เกิดขึ้นมันเยอะแต่ถามว่าถ้ามีความจำเป็นแล้วปริมาณน้ำตรงเนี้ยสามารถลงไป support น้ำตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าคงไม่มีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำคงอยู่ที่กลุ่มผู้ใช้น้ำอย่างเดียวว่าจะบริหารจัดการน้ำเช่นไรซึ่งในส่วนของต้นฤดูแล้งก็คงต้องมีการปิดบานเพื่อเก็บกักนะครับในส่วนฤดูฝนเนี่ยคงต้องเปิดบานทั้งหมดเพื่อ flow ลงไป
มาช่วงฤดูแล้งนะครับแทนที่เขาจะได้ทำ พื้นที่เกษตรนะครับหลังจากทำนานะครับก็จะเป็นปลูกถั่วเหลืองปลูกข้าวโพดนะครับปลูกถั่วลิสงแต่ว่าบ่มีแหล่งน้ำที่จะรอเลี้ยงให้กับพี่น้อง เกษตรกรชาวอำเภอเถินเพราะฉะนั้นหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า ขอให้โครงการนี้ได้เกิดขึ้นนะครับก็จะได้รอเลี้ยงพี่น้องนะครับชาวอำเภอเถิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของพลเมืองของอำเภอเถินนะครับเป็นเกษตรกรที่ต้องการน้ำตรงนี้อยู่ครับ
ทีนี้ทางด้านของโครงการเนี่ยนะครับก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เยอะเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นพื้นที่ได้รับอ่าประโยชน์นะ
เจ้า
สองหมื่นกับห้าร้อย ไร่สนับสนุนพื้นที่ชลประทานของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเดิมนะตามลำน้ำวังห้าสถานีด้วยกัน
เจ้า เจ้า
นะครับแล้วก็เป็นแหล่งน้ำต้นทุนการอุปโภคบริโภคนะครับการประมงปศุสัตว์ต่างๆนะครับและก็สถานีสูบน้ำดิบการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเทินแฮมโอ้หลายอย่างเลย
เจ้า แม่น แล้วก็เปิ้นจะมีการสนับสนุนเป็นประเพณีท้องถิ่น
อา
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็ด้านอื่นอื่นตัวเพราะว่าเปิ้นแปลงแบบบ่
ครับ
เราบ่เคยหันประตูระบายน้ำที่งามจะเอี้ย
อ๋อนะโอ้
จะมีแบบหัวแรดอยู่ตั้งข้าง
ครับ
แล้วก็จะมีแบบสวนสาธารณะตั้งข้าง เป็นลานที่สามารถเป็นจุดแลนด์มาร์กเนี่ยมีถ้วยกาไก่ที่เปิ้นออกแบบไว้นะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็จะต้องดูในเรื่องของ เอ่อ กรอบงบประมาณเนาะว่าได้มากน้อยเท่าใดนะเจ้า
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าสำเร็จเนี่ยก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไปนะเจ้า
ครับ อืม